ใกล้ๆแถวนี้มีบอสรูนาริสน่าจะมุ่งหน้าไปนะคะทุกคน มันเหมือนค่ายกองโจรเลยอะ แบบไหนดีวะเนี่ย โอเค สั่งโจมตี ไปเลยคิงบาก้า เราต้องไปช่วยในนั้นก่อน มันต้องมีแบบ มีตัวอะไรแน่เลยอะ มันต้องจับตัวอะไรขังไว้อะโอ้น้องคิงบาก้าตัวใหญ่ มันต้องอ้อมอะทุกคน เออคิงปาก้าไปถึงแล้ว ขอเปลี่ยนตัวแป๊บ อ่ะ เอาน้องตัวนี้แหละ ไป น่าจะดีกว่าคิงปาก้า อ่า สมุนองค์กร เฮ้ย ให้มาช่วย หรือมันคิดว่าอะไรวะ ไป อ๋อ น้องแพนกัว น้องแพนกัวโดนจับนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องปล่อยน้องแพนกัวก่อน ไป อืม ไป ยิง โอเค เรียบร้อย น้องเพนกัวนะคะทุกคน เออ เผาลาบ โอเค เรียบร้อย เราเปิดให้น้องเพนกัวออกมาก่อน ไอ้พวกนี้มันชอบจับ สัตว์มาขังนะ ไม่ดีเลย จับไปก่อนดีไหมเนี่ย โอเค ลองดู เอ้ย อย่า สั่งไม่โจมตี เอ้ย ชิปเป่งแล้ว ไม่ทันแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไป เราต้องเข้าไปในเขตแดนผนึกความลึก เอ๊ะ ความลึกลับ อ่า โอเค เราต้อง โอเค สั่งโจมตี ยิง น้องรูนาริส รูนาริส อ่า ยิง อ่า อ้ายมันปล่อยสายฟ้า เออ ปะทะเดือด ใส่กระสุน ยิง ว้าว โอเค ยิง อ่า เลือดน้อยๆเราต้องสั่งให้ไม่โจมตีนะโอ้ยชุดเกราะเสียหาย ตายแล้ว อย่าโดนเด็ดขาดเลยนะคะทุกคนเราอาจจะตายได้ ระวัง อื้อหือ ยิง อ่ะ เราต้องเตรียมบอลไว้ก่อนเลย พันโน ไป ยิง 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 เออ ยิงไป นั่นแหละ เยี่ย เออ กันโด เอือ เอือ ระวัง โอ้ยิง ยิง ลองบอลเหลืองจับก่อนดีไหมเนี่ย หืม ว้ายเวิร์ดจับ ติดไป ติดไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบหกแล้ว เรียบร้อยได้น้องรูนาลิสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน พร้อมกับชุดเกราะเสียหาย